คุณนี่ก็นานแล้วนะเมื่อไหร่เราจะมีลูกสักทีล่ะ
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอ่ะ ขอเวลาผมหน่อยนะ
คุณนี่เราก็อายุมากแล้วนะฉันก็อยากให้เรามีลูกสักคนไว้สืบทอดกิจการของเราอ่ะ
ผมก็ขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเลยอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะผมจะมีเวลาให้กับคุณมากกว่านี้นะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจคุณก็ต้องทำงานหนักทุกวันเลย
พี่คะช่อนี้เท่าไหร่คะ พี่คะ พี่คะ สีขาวๆโล่งๆกว้างๆมีโซฟาสีขาวค่ะ
อ๋อถ้าเป็นห้องสีโทนสีขาวนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้250บาทครับ
มีสีอื่นอีกไหมคะ
สีอื่นก็จะมีสีม่วงครับแล้วก็มีสี
อ๋อม่วงเข้ม
ใช่ครับสีม่วงเข้มถ้าจะให้แบบ
ชมพู
สีสดใสหน่อยก็เป็นชมพูขาวครับผม
สีนี้ก็สวยนะ
สวยครับ
ช่อนี้ราคาเท่ากันไหมคะ
อันนี้เท่ากันครับผมเดี๋ยว
ถ้าซื้อเยอะลดได้ไหม
ถ้าซื้อเยอะผมลดให้พิเศษเลยครับ
แม่เสียใจที่แม่ไปช่วยพ่อไม่ได้ ดีนะที่ยังมีลูกอยู่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้พ่อกับแม่บ้าง
หมอต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ช่วงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผมมาช่วงนี้นะครับเดี๋ยว
อันนี้เท่าไหร่ครับ
จะจัดให้ชุดครับ อ๋อเดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้อยู่ที่200บาทครับผมเนาะครับผม
เอาอันเนี้ยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ประมาณ3 ชุด
เดี๋ยว จัดไปเลยนะคะเอาอันนี้ด้วยค่ะ
เอาอันนี้ด้วยนะครับ ได้ครับได้
เอาเป็นสองอันนี้ค่ะ
ลูกมาช่วยพ่อหน่อยเร็ว
จ้าพ่อ
อันนี้350 บาทครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ผมจัดให้เป็นชุดใหญ่เลยพันกว่านะครับ
เลือกดูก่อนได้นะคะ พ่ออันนี้เท่าไหร่
แล้วอันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ตัวไหนลูก อันนี้ตัวนี้400บาทถ้วนครับผม
แล้วตัวนี้คะ
อันนี้400 บาท
อันนี้อันเดียวหรือว่าทั้งหมด
ตัวนี้ 1,200 ครับอันตัวนี้ตัวเดียวครับผม400บาท
แล้วอันนี้คะ
อันนี้1,200ครับ
พี่คะ
ลดไม่ได้เหรอคะ
ถ้าจัดแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
เชิญนั่งดูแคตตาล็อกก่อนนะครับ
ลดได้เท่าไหร่คะพี่
ถ้าตัวนี้350นะครับ
ตอบมาสิคะ
ตัวไหน
รีบค่ะตัวนี้ค่ะ
ถ้าลดได้1,200ครับ
เมื่อกี้1,200ลดได้เหลือ1,200นะคะโหพี่ใจร้ายมากค่ะ
เมื่อ กี้ 1,300ครับผม
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ค่ะ งั้นเอาอันเนี้ยสามอันเลย เดี๋ยวนั่งรอนะคะ
อันนี้ทั้งเซ็ต
เอาอันนี้ทั้งเซ็ตนะครับ
เท่าไหร่
อันนี้จัดช่อ
อันนี้โอเคครับเดี๋ยวให้ลูกจัดเองครับ
ปินอยู่ไหน ไม่มาอีกแบบ
แม่ คิดถึงจังเลย
เป็นไงบ้างลูก
ก็ดีอะค่ะ หนูทำหน้าแล้วนะ
ขายของช่วยพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ดีลูกค้าชอบดอกไม้ที่หนูจัดมากเลยแหละ
พ่อเราเก่งเนาะ สอนลูกให้ขายของแบบเก่งมากเลย